แน่นอนนี่คือรายการยานพาหนะ 193 ประเภทในเอเชียแบ่งเป็นยานพาหนะทางบก 61 ประเภท ไม่รวมรถตำรวจ ยานพาหนะทางน้ำ 50 ประเภท และยานพาหนะทางอากาศ 30 ประเภท ยานพาหนะทางบก 61 ประเภท รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ รถสามล้อ รถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถยนต์นั่งส่วนบุคคลขนาดเล็ก รถยนต์นั่งส่วนบุคคลขนาดกลาง รถยนต์นั่งส่วนบุคคลขนาดใหญ่ รถยนต์โดยสาร รถบัส รถโดยสารขนาดเล็ก รถตู้ รถบรรทุกขนาดเล็ก รถบรรทุกขนาดกลาง รถบรรทุกขนาดใหญ่ รถบรรทุกพ่วง รถกระบะ รถแทรกเตอร์ รถไถนา รถเกี่ยวนวดข้าว รถขุด รถตัก รถเครน รถเกรด รถบดถนน รถบรรทุกคอนกรีต รถดับเพลิง รถพยาบาล รถบรรทุกน้ำมัน รถบรรทุกแก๊ส รถบรรทุกสินค้าอันตราย รถบรรทุกขยะ รถกวาดถนน รถเก็บขยะ รถแทรกเตอร์ลากจูง รถตู้เย็น รถขนส่งสินค้า รถลาก รถลากพ่วง รถลากจูง รถบรรทุกติดเครน รถยก รถเข็น รถสามล้อเครื่อง รถตุ๊กตุ๊ก รถซาเล้ง รถสี่ล้อเล็ก รถอีแตน รถแทรกเตอร์ขนาดเล็ก รถไถขนาดเล็ก รถตัดหญ้า รถเข็นไฟฟ้า รถเข็นคนพิการ รถจักรยานยนต์สามล้อ รถ ATV รถกอล์ฟ รถสี่ล้อ รถตู้ขนส่งสินค้า รถดัมป์ รถบรรทุก10ล้อ รถบรรทุก6ล้อ รถบรรทุก4ล้อ รถลากจูง รถพ่วง รถไฟ ยานพาหนะทางน้ำ 50 ประเภท เรือพาย เรือคายัก เรือแคนู เรือใบ เรือยนต์ เรือเร็ว เรือประมง เรือเฟอร์รี่ เรือโดยสาร เรือบรรทุกสินค้า เรือบรรทุกน้ำมัน เรือบรรทุกแก๊ส เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ เรือบรรทุกสินค้าทั่วไป เรือลากจูง เรือทุ่นแรง เรือตรวจการ เรือยามฝั่ง เรือดับเพลิง เรือกู้ภัย เรือดำน้ำขนาดเล็ก เรือดำน้ำขนาดกลาง เรือดำน้ำขนาดใหญ่ เรือสำรวจ เรือท้องแบน เรือหางยาว เรือเจ็ตสกี เรือสกูตเตอร์ เรือซุปเปอร์ยอชต์ เรือยอชต์ เรือแพ เรือแอร์พลอยน้ำ เรือโป๊ะ เรือด่วน เรือเร็วชายฝั่ง เรือประมง เรือบรรทุกสินค้าเทกอง เรือบรรทุกปูนซีเมนต์ เรือบรรทุกแร่ เรือบรรทุกสินค้าเหลว ยานพาหนะทางอากาศ 30 ประเภท เครื่องบิน เครื่องบินโดยสาร เครื่องบินขนส่งสินค้า เครื่องบินขับไล่ เครื่องบินทิ้งระเบิด เครื่องบินรบ เครื่องบินรบ เครื่องบินฝึก เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ดับเพลิง เฮลิคอปเตอร์กู้ภัย เฮลิคอปเตอร์โจมตี บอลลูน เครื่องร่อน เครื่องบินเล็ก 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 เครื่องบินน้ำ เครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบก เครื่องร่อน เครื่องบินไร้คนขับ เครื่องบินไร้คนขับ เรือเหาะ เครื่องบินลาดตระเวน เครื่องบินลาดตระเวน เครื่องบินฝึก เครื่องบินทหาร เครื่องบินขับไล่ เครื่องบินขนส่งสินค้า เครื่องบินบรรทุกผู้โดยสาร